Good morning, my student. How are you today? I'm not well. Thank you. Today is Tuesday. นักเรียนคะ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ย เราเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศและฤดูกาลกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาลเหมือนเดิม แต่ในฤดูกาลต่างๆเนี่ย จะมีกี่เดือน มีเดือนอะไรบ้างนะคะ ใช้ระยะเวลากี่เดือนของแต่ละฤดูกาลนั้นๆนะคะวันนี้เดี๋ยวครูมีคลิปมาให้เราดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมกัน และครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะคะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูคลิป เดี๋ยวเราไปสอบ dictation กันก่อนเลยค่ะคำศัพท์คำที่หนึ่งค่ะ Because because. Number two, bright bright. Number three, friend friend. Number four, why why. Number five, sunglasses sunglasses. Number six, jacket jacket. Number seven, scarf scarf. The last, number eight, raincoat raincoat. ครบแล้วค่ะ เราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
This lesson's about months and seasons.
Months of the year.
January, February,
March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Seasons. Autumn, Winter, Spring, Summer.
The four seasons. Autumn.
It is 3 months. September, October and November. In autumn, it is often windy and cloudy.
Winter.
It is 3 months, December, January and February. In winter, it is usually rainy or snowy. It is usually very cold.
Spring.
It is 3 months. March, April and May. In spring, it is warm and nice.
Summer.
It is 3 months. June, July and August. In summer, it is hot and sunny.
จากที่นักเรียนดูคลิปไปใช่ไหมคะ นักเรียนจะพอทราบแล้วว่าทั้ง 12 เดือนเนี่ยนะคะ มีฤดูกาลอะไรบ้างนะคะ แต่ละฤดูกาลเนี่ยใช้ระยะเวลากี่เดือนนะคะ ซึ่งในปฏิทินเนี่ยเรามีทั้งหมดกี่เดือนคะ 12 เดือนใช่ไหมคะแล้วในต่างประเทศเขาก็มี 4 ฤดูนะคะ เขาก็แบ่งออกเป็นฤดูละ 3 เดือนนะคะ 4 3 เป็น 12 ก็ครบทั้ง 12 เดือนนะคะ เช่นนะคะ autumn หรือ fall นะคะ คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ จะประกอบไปด้วย 3 เดือนนะคะ September October and November นะคะ และก็ในฤดูนี้เนี่ยจะมีลมแรงและมีเมฆมากนะคะอ่ะแล้วก็ฤดูอะไรอีกคะ Winter ก็คือฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวก็จะมีเดือน December January February นะคะ ในฤดูหนาวนี้ก็จะมีฝนตกบ้าง แล้วก็มีหิมะตกบ้างนะคะ มีหิมะนะคะ เดือนที่ 3 ก็จะเป็น Spring Spring ก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะ จะประกอบไปด้วย March, April and May นะคะ ในฤดูนี้อากาศก็จะอบอุ่นนะคะ ดอกไม้ก็จะเป็น colorful นะคะ มีสีสันสดใสสวยงามนะคะ ฤดูสุดท้ายนี้ค่ะก็คือ summer คือฤดูอะไรคะ ฤดูร้อนนะคะ จะประกอบไปด้วย June, July, August นะคะ ในฤดูร้อนนี้นะคะ ก็จะร้อนและมีแดดจัดนะคะหลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาลต่างๆว่ามีเดือนอะไรบ้างของต่างประเทศไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูในประเทศไทยแล้วสิว่า ในแต่ละฤดูของประเทศไทย ใช้ระยะเวลากี่เดือนนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 38 ค่ะ Open your book on 38 เราไปอ่านหนังสือเรียนพร้อมกันนะคะ อย่าลืมหยิบดินสอขึ้นมาชี้ตามนะคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
CD Script 28 for Students Book. Activity 4. Listen, read, and learn. A. Listen and repeat. Sunglasses. A jacket. A scarf. A raincoat. Boots. Flip-flops. In the rainy season, I wear a raincoat and boots. In the hot season, I wear a t-shirt, sunglasses, shorts, and a cap. In the cold season, I wear a jacket, a scarf, and pants.
B. Read the passage. Months in a year. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
In Thailand, there are three seasons: the hot season, the rainy season, and the cold season. The hot season is in March, April, May, and June. The rainy season is in July, August, September, and October. The cold season is in November, December, January, and February. จากที่เราอ่านนักเรียนก็จะทราบแล้วนะคะว่า ฤดูกาลในประเทศไทยมี 3 ฤดูกาลนะคะ แล้วแต่ละฤดูกาลเนี่ยก็ใช้เวลากี่เดือนคะ 4 เดือนนะคะอย่างเช่น ฤดูร้อนนะคะ the hot season เนี่ยก็จะมีเดือนอะไรบ้างคะ March, April, May and June นะคะ มี 4 เดือนนะคะต่อไป the rainy season ก็คือฤดูฝนนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือน July, August, September and October นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎานะคะ สิงหา กันยา และก็ตุลานะคะ สุดท้ายคือ the cold season นะคะ คือฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่เดือน November, December, January and February นะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกา เดือนธันวา เดือนมกราคม แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์นะคะ อันนี้คือช่วงฤดูกาลในแต่ละเดือนของประเทศไทยนะคะต่อไปเดี๋ยวเราไปช่วยกันทำแบบฝึกหัดกันค่ะ
สำหรับแบบฝึกหัดตอนที่1นะคะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์และก็ตอบคำถามลงไปในสมุดนะคะ ส่วนตอนที่2เนี่ยให้นักเรียนนำอักษรมาเติมหน้าข้อความนะคะสำหรับแบบฝึกหัดมีเพียงเท่านี้ค่ะ